อันยองสวัสดีครับทุกคน วันนี้โอติ่งรีวิวซีรีส์สุดดาร์กประจำเดือนพฤศจิกายน 2025 บอกเลยว่าเดือนนี้ค่ายใหญ่ชนกันหนักมาก ทั้ง Netflix Disney Plus Hotstar และ HBO Max ได้ขนซีรีส์แนวอาชญากรรม ทริลเลอร์ และดราม่าจิตวิทยาแบบจัดเต็ม เตรียมตัวดำดิ่งสู่ด้านมืดของเกาหลีกันได้ มีเรื่องไหนน่าดูบ้างไปดูกันเลย ก่อนจะรับชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องโอติ่งนะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกจาก Disney Plus Hotstar ในซีรีส์ The Manipulated ซีรีส์ที่รีเมคมาจากหนังดังเมื่อปี 2017 Fabricated City หรือคนระห่ำพันเกมเมอร์ ความน่าสนใจของเรื่องนี้ก็คือ พระเอกจะได้เจ้าพ่อแอคชั่นอย่างจีชางอุกมารับบทนำ โดยถือว่าเป็นการร่วมงานกับทาง Disney Plus Hotstar อีกหนึ่งครั้ง หลังจากที่สะบักสะบอมอย่างต่อเนื่องตั้งแต่บทตำรวจน้ำดีที่แฝงตัวในแก๊งอันธพาลจากเรื่อง The Worst of Evil ไปจนถึงเรื่องกังนัมบีไซที่เขาได้รับบทเป็นยุนกิวโฮผู้ใช้ชีวิตอยู่ในวงการสีเทาโลกมืดของกังนัมก่อนจะเข้าไปพัวพันกับคดีใหญ่จากผู้มีอิทธิพลในวงการค้ายาใต้ดิน นอกจากนี้ในผลงานเรื่องนี้จะเป็นการกลับมาสวมบทบาทเป็นพระเอกอีกครั้ง จากบทดั้งเดิมในเวอร์ชั่นหนังของจีชางอุก ซึ่งจะมาในชื่อตัวละครใหม่พักแทจุง โดยในเวอร์ชั่นภาพยนตร์ตัวเอกจะใช้ชื่อว่าควอนยูเป็นอดีตนักเทควันโดดีกรีทีมชาติที่ชีวิตพลิกผันจนได้หันเหมาเป็นเด็กติดเกมในร้านเน็ตคาเฟ่ซึ่งคราวนี้ในรูปแบบของซีรีส์ได้มีการขยายเนื้อหาให้เข้มข้นยิ่งกว่าเดิม โดยได้มือเขียนบทตัวพ่ออย่างโอซังโฮผู้เขียนบทในเวอร์ชั่นหนังที่ได้ฝากผลงานเรื่องดังอย่าง Taxi Driver มานั่งแทนเป็นผู้เขียนบทเอง เนื้อเรื่องของ The Manipulated มีความเข้มข้นมากขึ้น เล่าเรื่องราวของพักแทจุง ชายหนุ่มไรเดอร์ธรรมดาธรรมดาที่ทำงานส่งของส่งอาหาร เพื่อหาเงินทำร้านคาเฟ่ของตัวเอง และเลี้ยงดูน้องชายไปด้วย เขาได้ถูกใส่ร้ายในคดีฆ่าข่มขืนสุดโหด ซึ่งหลักฐานทั้งหมดชี้มาที่ตัวเขา จนทำให้พักแทจุงต้องติดคุก เขาไม่รู้เลยว่าทั้งหมดนี้เป็นแผนการที่ถูกบงการโดยอันโยฮันตัวร้ายอัจฉริยะที่มีทั้งเงินทองและอำนาจ ซึ่งสามารถเปลี่ยนผิดให้เป็นถูกและจัดฉากทุกอย่างได้อย่างแยบยลโดยตัวร้ายของเรื่องอย่างอันโยฮันรับบทโดย D.O. EXO หรือโดคยองซูที่ถือเป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญ จากเส้นทางไอดอลนักแสดงสายละมุนสู่บทบาทตัวบงการชีวิตสายดาร์กแบบเต็มขั้น นอกจาก2ตัวหลักแล้วก็ยังมีนักแสดงมากฝีมืออย่างคิมจองซูที่ได้ร่วมงานกับจีชางอุกมาแล้วในเรื่องกังนัมบีไซด์โดยเรื่องก่อนเป็นบอสใหญ่ตัวร้าย แต่เรื่องนี้เขารับบทเป็นโนยงชิก นักโทษผู้มีพระคุณของพระเอก เรื่องนี้ยังได้นักแสดงสาวดาวรุ่งอย่างโจยุนซูที่เพิ่งได้ฝากผลงานบทนำในซีรีส์ The Tyrant Original Series ของ Disney Plus Hotstar ไปเมื่อปี 2024 ที่ผ่านมา โดยเรื่องนี้เธอรับบทเป็นโนอึนบี ลูกสาวของโนยงชิกที่จะเริ่มมีบทบาทสำคัญมากขึ้นหลังจากตอนที่ 4 เป็นต้นไป และที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออีกวางซูที่ร่วมแสดงนำเป็นแพ็คโดคยองลูกค้าระดับ VIP ของอันโยฮัน เขาเป็นคนรวยที่ชอบก่อปัญหาไม่หยุดหย่อนโดยจะเริ่มปรากฏตัวในช่วงกลางๆของซีรีส์เป็นต้นไป ใครที่ชอบแนวแอคชั่นแก้แค้นแบบดิบๆ ดูแล้วต้องคอยเอาใจช่วยพระเอกว่าจะหาทางเอาคืนตัวร้ายผู้บงการชีวิตเขาได้ยังไง ต้องห้ามพลาดจริงๆกับเรื่องนี้ โอติ่งดู4ตอนแรกแล้วก็อยากดูต่อทันที โดย The Manipulate เริ่มออนแอร์ไปแล้วตั้งแต่วันที่ 5 พฤศจิกายนใน 4 ตอนแรกทาง Disney Plus Hotstar โดยจะออนแอร์ทุกวันพุธสัปดาห์ละ 2 ตอน มีทั้งหมด 12 ตอนจบ
조금 기다려. 내가 금방 찾아갈 테니까.
มาตอนที่เรื่องที่ 2 Dear X ซีรีส์แนวดราม่าระทึกขวัญจากทีบิงที่รีเมคมาจากเว็บตูนชื่อดังในชื่อเดียวกันนำแสดงโดยคิมยูจอง คิมยองแด คิมโดฮุน และอียอลอึม เรื่องราวเล่าถึงแพ็กอาจิน เด็กสาวผู้เผชิญกับบาดแผลในวัยเด็กจากครอบครัวสุดรันทด แม่ของเธอเป็นขี้เมาชอบทำร้ายร่างกาย และพ่อก็เป็นตัวปัญหาในสังคมที่ไม่มีงานทำเป็นหลักแหล่ง แม่ของเธอต้องพบกับจุดจบเมื่อพ่อของเธอแพ็กซอนกิลจงใจทำให้แม่ตกบันไดตาย หลังจากที่แม่ของเธอเสียชีวิต พ่อของเธอก็ได้พบรักครั้งใหม่กับฮวังจีซอนทำให้แพ็กอาจินได้พบกับยุนจุนซอ ลูกติดของฮวังจีซอนที่อายุเท่ากันกับเธอ และกลายมาเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัว แพ็กซอนกิลเป็นพ่อที่แย่มาก ไม่เพียงแต่ละเลยลูกสาว เพราะติดการพนันเท่านั้น แต่ยังวางแผนจะขายเธอเพื่อเอาเงินอีกด้วย เช่นเดียวกันกับจีซอนแม่เลี้ยงของเธอ ก็ได้มองว่าแพ็กอาจินเป็นเหมือนหนามยอกอก และเธอมีสัญชาตญาณความเป็นแม่ที่บิดเบี้ยว เพื่อปกป้องยุนจุนซอ ลูกชายของเธอ สิ่งที่ทำให้แพ็กอาจินไม่เหมือนใคร และไม่ยอมใครง่ายๆ คือการที่เธอเป็นโรคบุคลิกภาพต่อต้านสังคม อาจินได้ใช้ความสวยและความฉลาดของเธอนั้น ในการควบคุมคนอื่นๆ โดยการมองลึกเข้าไปในจิตใจของพวกเขา แม้โดยปกติแล้วภายนอก เธอดูเป็นคนใจกว้างและใจดีกับคนอื่น แต่เธอจะเปิดเผยตัวตนด้านร้ายๆออกมา เมื่อมีใครทำให้เธอโกรธ ถึงแม้ชีวิตของเธอจะดูมืดมนเผชิญแต่เรื่องราวเลวร้าย แต่เธอก็ยังมียุนจุนซอที่เติบโตมาพร้อมกับเธอ และพร้อมทำทุกอย่างเพื่อแพ็กอาจิน จุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องนี้ ใครที่ไม่ดูข้ามส่วนนี้ไปก่อน เพราะมีสปอยเล็กน้อย จุดเปลี่ยนที่ว่าก็คือ คดีการเสียชีวิตของพ่อของเธอ ที่ตัวแพ็กอาจินเป็นคนวางแผน ไม่ให้ตัวเองต้องเปื้อนเลือด ซึ่งมันก็ได้นำพาเธอไปสู่เส้นทางของการเข้าสู่วงการบันเทิง จนกลายมาเป็นดารานักแสดงชั้นนำ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ต้องไปหาดูกันเอง ตัวละครสำคัญคนอื่นในเรื่องก็จะมีชิมซองฮี เพื่อนร่วมชั้นม.ปลายของแพ็กอาจิน เธอเคยเป็นคู่แข่งเพื่อชิงตำแหน่งนักเรียนเรียนดีอันดับที่ 1 ของโรงเรียน เธอเป็นตัวละครที่มีความอิจฉา ความเครียดแค้น และมีปมด้อยต่อแพ็กอาจิน คิมแจโอ เพื่อนร่วมชั้นของแพ็กอาจินและยุนจุนซอ เขาเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน อีกทั้งยังต้องทนทุกข์กับการถูกทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงจากผู้เป็นพ่อ แพ็กอาจินรู้ได้เลยว่าคิมแจโอเป็นเด็กมีปัญหาก่อนที่เธอจะได้ใช้เขาในฐานะพันธมิตรของกันและกัน เลนาที่เป็นนักแสดงนำหญิงระดับแถวหน้าของวงการ เธอมีความรู้สึกที่พิเศษต่อยุนจุนซอซีรีส์เรื่องนี้นั้นยังมีตัวละครสมทบที่น่าสนใจมากๆไม่ว่าจะเป็นฮวังอินยอบในบทบาทของฮออินกัง นักแสดงแห่งชาติที่จะมีบทบาทในช่วงวัยที่แพ็กอาจินเป็นนักแสดงดัง และก็ยังมีคิมจีฮุนในบทบาทของชเวจองโฮเจ้าของคาเฟ่ที่เป็นอดีตนักเบสบอล เขาเป็นคนที่รักความยุติธรรม โดยเขาได้รับแพ็กอาจินมาทำงานพาร์ทไทม์ในร้านคาเฟ่ของเขา คิมจียองในบทบาทซอมีรี CEO ของ Long Star Entertainment เธอเป็นคนแรกที่ค้นพบเสน่ห์พรสวรรค์และความเป็นดารานักแสดงที่แฝงอยู่ในตัวของแพ็กอาจิน แม้ภายนอกจะดูอบอุ่น แต่ภายในกลับเย็นชาและโหดเหี้ยม ฮงจงฮยอนจะมารับบทเป็นมุนโดฮยอกคู่หมั้นของแพ็กอาจิน บอกเลยว่าเรื่องนี้คือซีรีส์ที่ไม่ได้มีฉากแอคชั่นดุเดือด แต่เป็นการเล่นกับจิตใจของคนอย่างแท้จริง เป็นซีรีส์ที่เหมาะกับคนที่ชอบความซับซ้อนทางอารมณ์ และการต่อสู้เชิงจิตวิทยาที่มีความเข้มข้น สามารถรับชมแบบถูกลิขสิทธิ์ได้แล้วทาง HBO Max โดยได้ปล่อยมาก่อน 4 ตอนแรกเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน โดยจะมีทั้งหมด 12 ตอนจบ
사랑스러운 개다. 지금부턴 네가 나를 도와줘야 돼.
ปิดท้ายกันด้วยซีรีส์จาก Netflix As You Stood By หรือฆ่าไม่เงียบ เรื่องนี้นั้นรีเมคมาจากนิยายญี่ปุ่นชื่อดัง นาโอมิแอนด์คานาโกะที่เคยสร้างเป็นซีรีส์ญี่ปุ่นมาแล้ว โดยจะได้จอห์นโซนีมารับบทนำร่วมกับอียูมี สมทบด้วยจางซึงโจและอีมูแซง ซีรีส์เล่าเรื่องราวของการตัดสินใจครั้งใหญ่ของสองหญิงสาวอึนซู และเพื่อนของเธอฮีซู ทั้งคู่มีปมในอดีตที่คล้ายกัน แต่ปัจจุบันฮีซูตกนรกทั้งเป็นเพราะต้องทนอยู่กับสามีที่ชอบใช้ความรุนแรง จุดแตกหักมาถึงเมื่ออึนซูตัดสินใจช่วยเพื่อนให้หลุดพ้นจากความรุนแรงครั้งนี้ โดยการวางแผนฆาตกรรมสามีโนจินเพียวหรือก็คือสามีของฮีซู แต่แผนการที่ว่านี้ต้องสั่นคลอนเมื่อมีแขกที่ไม่รับเชิญ ปรากฏตัวเข้ามาอย่างไม่คาดคิด นั่นก็คือจินโซแบ็กเถ้าแก่จากบริษัทค้าส่งอาหารจีน จินคัง ซึ่งเขาได้ล่วงรู้แผนการของทั้งคู่ แต่แทนที่จะเปิดโปงเขากลับมาเป็นผู้สนับสนุนที่แข็งแกร่งให้กับพวกเธอ ซีรีส์เรื่องนี้นั้นจะพาเราไปพบความจริงที่โหดร้าย เมื่อการอยู่รอดเรียกร้องให้ต้องฆ่า หรือถูกฆ่า สองหญิงสาวจะเลือกเส้นทางไหน และจะมีการจัดการกับศพ รวมถึงผู้สมรู้ร่วมคิดยังไงโดยจะเป็นซีรีส์ thriller อาชญากรรมจาก Netflix ที่พาให้คนดูลุ้นตลอดทุกตอน รับชมกันได้แล้ว 8 ตอนรวดทั้งภาคไทยและซับไทยทาง Netflix
경로를 이탈하였습니다.
เป็นไงบ้างครับกับ 3 ซีรีส์เกาหลีสายดาร์กประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ บอกเลยว่าเดือนนี้มีทั้งดราม่า จิตวิทยา แอคชั่น และอาชญากรรมมาครบทุกรสจริงๆ ใครที่ดูแล้วมาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อันยอง